เนี่ยฮะไปดูกันหน่อยนะครับวิธีการที่เขาใช้หวังตบตาเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่นะครับกองบังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลติดตามจับกุมตัวนายเอกพลหรือว่าอั้มแมงมุมอายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาในข้อหาลักทรัพย์ช่วงเวลากลางคืนวิ่งราวทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะเพื่อกระทำผิดหรือว่าพาทรัพย์นั้นไปหรือเพื่อให้พ้นการจับกุมนะครับโดยสามารถจับกุมได้ที่การเคหะชุมชนนะครับพรพระร่วงประสิทธิ์เขตสายไหมกรุงเทพมหานครพบประวัติเคยก่อคดีมาแล้วกว่า สอง คดีเหตุวิ่งราวทรัพย์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พื้นที่สน.นางเลิ้งและเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับคดีครอบครองยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งในพื้นที่สภ.ปากช่องที่จังหวัดนครราชสีมานั่นเองครับ
อืม
พฤติการของนายเอกพลก็คือช่วงวันที่ สิบเก้า ตุลาคมเมื่อปีที่แล้วนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อเหตุขโมยโทรศัพท์มือถือจากมือของหญิงผู้เสียหายเราจะเห็นจากภาพวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้เลยนี่นะครับขณะที่ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์เนี่ยฮะก็น่าจะขับตามประกบแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยฮะคันของผู้ก่อเหตุก็ขโมยโทรศัพท์มือถือจากมือของหญิงผู้เสียหายระหว่างที่ขับรถจักรยานยนต์เช่นเดียวกันนี่นะครับมากับเพื่อนบนถนนพหลโยธินทีนี้ต่อมาผู้เสียหายก็ไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยพนักงานสอบสวนได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับและสืบสวนสืบทราบว่านายเอกพลผู้ก่อเหตุเนี่ยหลบหนีไปพักอาศัยอยู่ที่เคหะดังกล่าวจึงนำกำลังไปติดตามจับกุมตัวนั่นเองครับแต่เมื่อเจ้าหน้าที่นำหมายศาลเดินทางมาถึงห้องพักก็ปรากฏว่าไม่พบนายเอกพลโดยแฟนสาวบอกเจ้าหน้าที่ว่านายเอกพลเนี่ยปีนระเบียงหลังห้องลงไปทางด้านล่างแล้วนะครับเมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบบริเวณระเบียงหลังห้องก็พบเชือกนะครับที่มีการนำมาผูกเอาไว้ริมระเบียงนะครับแล้วก็มีการ
ครับ
ห้อยลงไปด้านล่างนะฮะก็คือเหมือนโรยตัวลงไปด้านล่างหวังตบตาเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ว่าตำรวจเขาเอะใจนะครับว่าเอ๊ะทำไมห้องที่ติดกันนั้นเป็นห้องว่างชุดสืบสวนจึงปีนระเบียงไปยังห้องข้างๆหลังจากนั้นพังประตูห้องน้ำเข้าไปแล้วก็พบว่านายเอกพลเนี่ยแอบคุดคู้อยู่ด้านหลังของประตูจึงสามารถจับกุมตัวได้ในที่สุดนั่นเอง
โอ้โฮ <chuckles> อืม
นี่นะครับก็เหมือนทำทีว่าโรยตัวนะครับก็คือปีนลงไปผ่านเชือกที่ได้มีการผูกติดเอาไว้แต่สุดท้ายก็คือมาพบว่านะครับแอบซ่อนตัวอยู่ในห้องข้างๆที่เป็นห้องว่างนี้เองนี่นะครับ
ครับ อา
โดยในชั้นจับกุมนายเอกพลให้การยอมรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา โดยให้การยอมรับว่าตนเองเนี่ยติดยาเสพติด มีลูกเล็กสองคน อ้างว่าสาเหตุที่ลงมือก่อเหตุ เพราะว่าตนเองตกงาน ต้องหาเงินมาเลี้ยงลูกนะครับ โดยวันเกิดเหตุเห็นรถจักรยานยนต์ของหญิงผู้เสียหาย จอดติดไฟแดงอยู่ แล้วก็เขาเรียกว่านะฮะไปเล็งเห็นว่าผู้หญิงคนดังกล่าวเนี่ยถือโทรศัพท์ยี่ห้อดัง ก็เลยขับตามประมาณสักหนึ่งกิโลเมตร
ครับ
ในจังหวะที่ผู้เสียหายหยิบโทรศัพท์ออกมาปุ๊บ ก็เลยขับประกบ แล้วก็ฉกจากมือก่อนที่จะขับหลบหนีไปนะครับ ส่วนเชือกที่ผูกเอาไว้บริเวณระเบียงดังกล่าวเนี่ยก็เตรียมผูกเอาไว้แล้ว
อืม
แต่ว่าเกิดความตกใจกลัว กลัวว่าจะถูกจับกุม ก็เลยปีนระเบียงหนีตำรวจนั่นเองครับ
ครับจึงได้ฉายาเป็นอั้มแมงมุม เพราะว่าตอนแรกเนี่ยตั้งใจว่าจะหนีโรยตัวลงไปจริงๆ เหมือนกับสไปเดอร์แมน
ครับ
แต่ว่าด้วยความที่ เอ๊ะ เดี๋ยวตำรวจต้องมาจับได้แน่เลย ก็เลยพยายามจะตบตาเจ้าหน้าที่ ปีนเข้าไปอีกกี่ห้องแทน นี่แหละก็ไปแอบอยู่ในห้องน้ำอะนะฮะ แล้วก็ทำทีเหมือนประมาณว่าตัวเองเนี่ยหลบหนีไปผ่านการโรยตัวไปที่เรียบร้อยแล้ว ไม่แน่ใจเจ้าหน้าที่ทำไมถึงไม่ปักใจเชื่อเหมือนกันเนาะ แล้วก็บอกว่า
ฮะ
เออเขาคงมีพฤติการในการดูคนร้ายเหมือนกันว่าคนนี้เอออาจจะไม่เห็นรอยเท้าไหมฮะคุณ
ครับเป็นไปได้แล้วก็เขาจะหายไปไหนกันแน่
อืมเป็นไปได้อืม
ทีนี้ตรวจสอบก็คือพบว่าห้องข้างๆที่ติดกันเนี่ยมันเป็นห้องว่าง
ใช
ก็มีความเป็นไปได้ว่าจะหลบหนีอยู่ในห้องข้างๆ
่ <chuckles>
แล้วก็เป็นไปอย่างที่คิด
ครับ
เนี่ยฮะก็พังประตูเข้าไปเลย
ดีนะ ไม่ไปหลบอยู่ในฝ้าเพดาน ก็จะเป็นแมงมุมของจริง เอ
<laughs> โอ้โห
อ
อันนั้นคือสุดยอดจริงๆ
<chuckles>
เรื่องนี้เนี่ยมันมีอุทาหรณ์ก็คือนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงคุณผู้ชายก็ต้องระมัด่
ใช
ระวังเวลาที่เราขับรถจักรยานยนต์หรือว่ารถอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเวลาที่พกโทรศัพท์มือถือนะครับก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าเราไม่รู้ว่านะครับใครเป็นคนดีใครเป็นโจรผู้ร้ายนะครับอาจจะเกิดขึ้นเหมือนกับเหตุการณ์นี้ที่เขาฉกจากมือของเราไปได้เลย
อืม ครับ ครับหลายคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ตัวเองใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนที่เป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ย มันจะมีระบบการติดตามหาสมาร์ทโฟนต่างๆ แต่ว่าเวลาเขาไม่ได้เปิดเครื่องเนี่ยคุณ บางทีมันก็หายากเหมือนกันนะ หรือแม้กระทั่งว่า เออ ให้เขาหยิบไป เดี๋ยวไปตามหาตัวทีหลังก็ได้ไปแจ้งความเนี่ย แต่มันก็ถือว่าต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทางที่ดีนะครับ อย่างที่คุณอั้นบอกนะฮะ พยายามที่จะพกติดตัวเอาไว้ แล้วก็ไม่ถือแบบประเจิดประเจ้อละกันจะได้ไม่ต้องมานั่งติดตามนะฮะในการจับกุมกันแบบนี้
ครับ
โอ้โห ดูวุ่นวายเลยทีเดียวอืม
ครับ